โครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดนครราชสีมา สายสีเขียว ระยะทางรวมทั้งสิ้นประมาณ 11.15 กิโลเมตร 21 สถานี มีโครงสร้างเป็นทางวิ่งระดับดิน มีจุดเริ่มต้นที่สถานีมิตรภาพ1ฝั่งมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครราชสีมา วิ่งไปตามแนวถนนมิตรภาพ เข้าสู่สถานีแยกปักธงชัย สถานีมิตรภาพ 2 เบี่ยงขวาตามทางรถไฟ แล้วมุ่งหน้าตามถนนสืบสิริซอย 6 เลี้ยวซ้ายผ่านทางรถไฟ เข้าสู่สถานีองค์กรอุตสาหกรรมป่าไม้ เลี้ยวขวาตรงบริเวณวัดใหม่อัมพวัน ผ่านตลาด 100 ปี เข้าสู่สถานีสวนภูมิรักษ์ ผ่านโรงเรียนมารีวิทยา เข้าสู่สถานีหัวรถไฟ ผ่านห้าแยกหัวรถไฟ ไปตามถนนโพกลาง เข้าสู่สถานีเทศบาลนคร สถานีศาลเจ้าวัดแจ้ง สถานีโพกลาง และเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนิน เข้าสู่สถานีอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จากนั้นแนวเส้นทางเลี้ยวขวาไปตามทางหลวงหมายเลข 224 เข้าสู่สถานีแยกประปา สถานีโรงเรียนสุรนารีวิทยา แล้วเลี้ยวซ้ายบริเวณแยกสุรนารายณ์มุ่งหน้าไปตามถนนสุรนารายณ์ สถานีราชภัฏ สถานีราชมงคล และสถานีบ้านเมตตา ไปสิ้นสุดที่บริเวณสถานีบ้านนารีสวัสดิ์ ส่วนเส้นทางขากลับ เริ่มจากบริเวณสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านนารีสวัสดิ์ถึงแยกอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จะใช้เส้นทางเดียวกับขาไป จากนั้นจะใช้ถนนชุมพลและถนนจอมสุรางญาติผ่านสถานีชุมพล สถานีศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา สถานีไปรษณีย์จอมสุราง สถานีวัดแจ้งใน และสถานีดับเพลิง จนถึงห้าแยกหัวรถไฟ แล้วใช้เส้นทางเดียวกับขาไปจนถึงตลาดเซฟวัน ทั้งนี้ในการกำหนดที่ตั้งของสถานีจะมีหลักเกณฑ์สำคัญดังนี้ 1. ระยะห่างระหว่างสถานี 2. ความสะดวกในการเปลี่ยนถ่ายสู่ระบบขนส่งอื่น 3. ใกล้แหล่งศูนย์รวมการเดินทาง 4. ระยะรับส่งผู้โดยสาร ครอบคลุมพื้นที่ชุมชนต่างๆ ส่วนการกำหนดรูปแบบสถานีจะคำนึงถึงสิ่งอำนวยความสะดวกและมาตรฐานความปลอดภัยที่สอดคล้องกับประชาชนผู้มาใช้บริการ ทั้งยังได้จัดเตรียมที่จอดแล้วจรจำนวน2แห่ง โดยตั้งอยู่ที่บริเวณจุดเริ่มต้นโครงการ พื้นที่ตรงข้ามกับตลาดเซฟวัน และบริเวณพื้นที่ตรงข้ามกับสถานคุ้มครอง และพัฒนาอาชีพบ้านนารีสวัสดิ์ซึ่งจะมีศูนย์ซ่อมบำรุงของโครงการตั้งอยู่ในบริเวณนั้นด้วย